แกงเห็ดขอนขาวเด้อจ้า แม่เพิ่นใส่อัน ย่านางนำโอ้น่ากินขนาดเลยเขียวดี
ได้หลายขนาดเลยครับ
โอ้คุณน่ะผักอีตู่ชูรส เหมือนกัน ใส่แล้วเรียบร้อยเด้อเดี๋ยวจักหน่อย
นัวนัวนัว
ใส่ผักขานำจ้าผักชะอม โอ้หลายผักค่ะ แซ่บคักบัด เห็ดขอนขาวเก็บจากหลังบ้านเลยจ้ะ เกิดแล้วเกิดอีกอากาศมันแปรปรวนเนาะอากาศมันร้อนจ้ะนี่แหละโลกร้อนผู้ใดเขาเจอกันเบิดแล้วเนี่ยเหลืออันไผสิบ่ทันเจอก็ให้ เตรียมตัวไว้เด้อจ้ะ ภัยพิบัติยุคใหม่ รุนแรงรวดเร็วเฉียบพลัน